เอาสิทางให้ใกล้
บ่เบิดกล้อง พี่นะของพี่นะพยาสาร แต่ว่าเขาจะจำหม่องได้บ่เนี่ย
ได้ไปนี่ออกไปนี่
ลงไปนี่
อย่าบ่ตรงไปจังซี่ หันไปนี่ไปตกของเก่าสิไปตกทางยาก
ฮะ
มันถือใส่คนเด็กรุ่นอยู่แล้ว
โอ้ยรุ่นไหนก็ได้เด้อ
แม่มันน่ะตกกวนนานโดนด้าน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอาดูเหรอพี่น้องครับก็นี่อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำบามันตำตำตำพี่น้อง ตำตัวหม้อครับ
เสียมากทั้งหอดอยู่
<laughs> พอเพียงพอเดถึงเลยพี่น้อง
ไม่เด้ให้เบิ่งแน่
ไปฮอดอีกก็เดถึงเลยหนุ่ม <laughs> มึงได้ไหมเห็นไหมเหงาไหม เห็นไหม
หมูมันกอดพวกเก็บเห็ด
เนี่ยหมูมันตอดหมูเก็บไปปะนะ เอาต้องเตรียมของครับ
บ้านนั้นเฒ่าคน
หัวหน้ามันอยู่บ่เฒ่าอันติ
บ่น้ำก็ทับเขาคนนี้
มันเหมือนนี่จากวะหัวหน้า มันก็บ่ขึ้นต้นน้อยๆนี่ขึ้นเอาลง
ใส่ครบครับ
ขาวอยู่เนี่ยเนาะคือว่าเฒ่าแล้วมันออกจากแดดซื่อ
แม่นบ่เนาะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันว่า ตั้มๆครับ ขึ้นพ้นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวปลา
เดี๋ยวบ้าพวกคน
ถ้าเดียเสียงอย่างนี้ก็พอละ เนาะ
ผมก็พ่อพี่นี่พี่น้อง ตั้มครับ
พี่กายพ่อตั้มทำ
พี่กายพ่อตั้มขั้นเขาเลยพี่น้อง
อันนี้สูงพ่อสูง
เนี่ยสูงพอสูง
โอ้ยไม่หยังก็มึนเด้
เหมือนละ เอาฟาดขึ้นไปครับ
โอ้ยดังงาม
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ว่ามันโถนะ โถต้องซื้อแล้วครับ
ตรงไว้อยู่
ฮะ
อยู่อ่ะ
คือว่า ฮะ
ใกล้ๆเดี๋ยวทั้งทีกันครับ
โอ้ยให้ได้ใกล้น้ำมู
ได้ไกลเทียนมันมา <laughs> แต่มันเกิดมา ว่าพี่กายได้ข้านเขา แม่ว่าตายครับ แม่ยังคือเก่าครับ ว่าเขาเอาแบบธรรมชาติแล้วเนาะไม่ต้องใส่ไฟขาครับใส่ก้วนไหลมันซื่อๆครับ
เออ แม่งมัน
นี่ใบอยู่ ที่แหลกดิ
เรือบ่เถา
ยังได้ท้ายมัน
ฮะ
คือว่าเฒ่านะ
ว่าหัวน้ำสิล่ามก้อนก็บ่
โอ้ นี่อะไรพี่น้อง
กี่ไร
เฒ่าหลาย
เฒ่าหลายบ่นะ
มันก็เป็นฐานเป็นฐานดีเลยเนาะ
เฮ็ดเป็นหุ่นเด้
มันเป็นหุ่นมันพี่น้อง
ปุ้งปุ้ง มันบ่นี่
มันแม่ล่าง
โอ้ย เคลือบเลี้ยงหรอก ไปรอด
เนี่ยไปเห็นทางไหนวะ
ออกจากเครื่อง
อุ้ย นี่คือเป็นจ้ะ
มีดว่าเขา
โอ้ จักจะได้
เครื่องดัง
เครื่องดัง เนี่ย
บ่ ดังมันนะ
เนี่ย
เออ พอมันมีไม้ตัวหนึ่งสอดมาอยู่นี่
เอาไว้ เอาไม้ไว้สิ
อ๋อ ดังไว้นะ เครื่องนึงนะ ใกล้เงี้ยเลย
ยังไง
หัวน้ำ
มันฮ้อนดิ
โอ้ย
โอ้ย
เครื่องนึงหมดแล้ว นุ่มอาจจะถังวะ
โอ้ ครับท่านอยู่เนาะ
ยังครึ่งหนึ่ง
หัวน้ำแล้ว
อยู่ไส
อยู่ข้างนี้
มันสิใหญ่
ข้างนี้ก็ยังอีกนี่น่ะ นั่นน่ะ มันบ่ตรง
มันบ่มี เนี่ย ตัวกระดอก นี่จะได้บ่หมานเนี่ย ฮึบ แม่น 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 เอาได้บ่
ฟังนี่ออกน้ำ
อันนี้บ่มีเลย สมมุติคือกัน
มีเรื่องหวานพันพี่น้อง
นี่คือเป็นสั้นอ่อนเนี่ย
มันอ่อนเนาะมันแซว
มันบางเนาะ
ที่แรกกันไหนแล้วคนเรียนมันบอก
ซ้ำกันนี่หนุ่ม ซ้ำเก่านั่นล่ะ มันก็เรื่องปาดครับ
แล้วคุณบีบยัง บ่ถึงอ่ะ
มีนสั่นสิ
อืม คนหรอบ่ถึง
เฮ้ยมูหอนไหม
แล้วคุณบีบ
ยันเงามันขึ้นไปเลยยันเงาขึ้นไปเลย
โอ้ยโอ้ย
เห็นบ่
อืม
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพักเนี่ย หน้าแห้งเลย
ก็ต้องเล่มค้อนครับ
เอาลงไปให้พ่อใหญ่สายซิม เอา เอาลง ลงเลยเนาะ
ลงไปจีนบ่มื้อนี่ ยางบ่ออกอยู่สิ
เอาออกอีกสิ
เอาออก
ออกจังน้อยนะ
ไม่มันแย่อยู่เนี่ยไม่
ออกไม่ คือไม่แย่
เออ
ลงเลย
อ๋อเอารวมกันมากันทั้งนอกครับมันเนี่ย
อยู่ทางในน้ำกันนี่นะ เนี่ยมันก็เหมือนตัว
ไม่มันแย่นี่เห็นบ่ไม่มันแย่
ก็บอกคือบอกผมว่าใหม่ออกง่ายกว่า
ไปกินน้ำตัวด่างเออ
มันเป็นตาอยู่บ่
น่าสิอยู่แต่บ่ขาดลงก่อนน่ะ
ถ้าอยู่เนาะ
ปาดไปอีกจังซั่นปาดต่ำๆสิออก
ไหน
ปาดทั้งล่างออกบ่ได้ติ
บ่
บ่ติ
เนี่ย
อืม
มันสิอยู่นี่
ทั้งแล้ว
อย่ามันฉีกตอนเฮานี่แหละตอนเฮาปาด นี่ก็บ่เข้าดอก เอาไว้
จงไว้ครับหรือไว้ถ่ายเพิ่นไม่ต้อง
เอามีด
เดี๋ยวครบ
มีดของแก้ว
โอ้ก็ย้อนดอกมันมึนดีเลย
ครับถุงมือนี่ต้อง
ฮะ
มือใช้กัน
เอาไปข้างนอกครับวันเนี้ย ดอกที่ลงมาแล้วได้เป็นตรงนะหมานอยู่ครับ
มันทั้งหน่อย
ทั้งหน่อยเต็มบัด
ว่า4 กิโล
ด่างมันครับเอามาเครื่องเดียวเครื่องนึงบ่เอาเครื่องไว้ถ่ายเพิ่นครับ
กูมารุ่น
ไอ้กูมารุ่นกันบ่เพิ่นที่ว่าโอ้ยตัวใหญ่นะ ตัวหัวน้ำด่างบ่ปะเพิ่นว่ากูมาเอารุ่นครับ มากันบ่หนุ่ม
มาครับ ไหลออกมาเลยนะเนาะ มองใต้ค้อนปาด เนี่ยมันปาดอีกก้อนนึงลงมา
ใครอยู่พี่น้อง พอแล้วย่างก็ไปเกือบชั่วโมงจังหาพ้อครับ ขนาดป่าน้อยหลงทางครับ มันอยู่ต้นต่ำๆครับ มันเป็นป่าบงๆ ซะแล้วมันเลยหายากพี่น้องครับ เอา ขอบคุณคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ
ต้นขึ้นใหญ่จัง
เอา ลาพี่น้องครับ กลับบ้านกลับซอง มื้อพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ